เฮ้ยเอากิลเดอร์ได้กิลเดอร์ไม่มีติ
โคตรซิ่งรู้จักอะสมเด็จแทนน้องเข้าใจอะ
ไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
กะ
สวย
เกะกะหลบซามูไรไหนไอ้สัตว์โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
สวย เอา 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 มาดิ สวย หาย
โคตรซิ่ง
เอา
เออแรงจริง
โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
ทำบอ เอออุ้ยอุ้ยหายครึ่งหลอดหายเลย
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
เตอร์ไอ้
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงปุ๊บมือแตนแอดไฟปุ๊บพับปุ๊บวับแวบแวบ
แก่แล้วปวดขา
เออพี่เขาก็มายืนเหมือนกัน
ไม่เขาพวกเขาอะไม่ไปบัตรยืนแก่แล้วปวดขา
อืม ครับผมเล่น Ming
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
นี่ต้องการใครวะเนี่ยโอ้ยแวนโอ้โหแวน
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝงอยู่
ปล่อยแวนได้ไหมเนี่ย Ming
เลือดรูเรนอีกแล้ว
ต่อยเลย เอาวิวสองก่อน เขาต้องว่าจะออก damage ดีกว่า
ความปรารถนา
เขาไม่
ไม่โอเค
อะไร
ได้คีปเลยนะเมื่อกี้
หวัง
อะไรนะ
ความสิ้นหวัง
เขาตีคีปไม่ชนะเลยเขาไม่ได้จากคีปอีคีปมันตีตายก่อนคือมันอยู่ปากขวา
อืม
เขามียกละ
เขาตอบมันอยู่ เธอใส่ skill หนึ่งก็ได้ไม่ต้องเก็บไว้หนึ่งเก็บสองไว้ก็พอ ไม่ช่วยแวนก่อน เคลียร์คลิปถอยมาเคลียร์คลิปในป้อม
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
อืม
มาดิ
และในความโชคดีก็
มาติ
ขึ้นบนละมั้งเธอ
มีความโชคร้ายแฝง
ยังมันขึ้นไปฟาร์มอยู่ เออขึ้นมาจริงวะ กูเดนอยู่เธอกูเดน
ไม่ไปเหรอเธอเธอเนี่ย
ให้มาให้มา
ฮะ
ให้มา
เออ
ให้มา
พูดเธอเธอจะรู้ว่า
ชาร์จเยอะ ให้มาให้มาอะไรให้มา
เธอ เธอเธอใครจะรู้เรื่องเลย
โอ้โห
อืม
เออ
อืม อืม
โอ้ อ้าว
กันจะตายดิ
เฮ้ย
อ้าว
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
อืม
แวน จัดการมันพวก แวน
ไหน
แวน สวยเพื่อนแวนได้ละ
ยืนทำอะไรอยู่แถวนี้อีกโอ๊ยโอ๊ยอย่านะอย่าทำฉัน
เฮ้ยฟิกเฮ้ยเอากิลเดอร์ได้กิลเดอร์ไม่มีติ ไปแล้วหนึ่งกลุ่มสวย สวย เอา เอา เอาสวยครับ
แล้วทำไมเขาตายล่ะ
อ้าว ไปอยู่ในป้อมมาเปล่า
โดนยอน
<laughs> มันยอนยิงอะดิ โอ้ยเด้ง เอา เออนึกว่าไม่ได้แล้วนี่
ความโชค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ Ming ก็แรงกว่านะนี่
ความโชคร้ายแฝงอยู่
ใจเย็นไอแวน น่าหิวให้ไหมเนี่ยแวน
ระวัง Dark Slayer ให้
เฮ้ย
เธอ
งามหยาบแล้ว โอ้ยโดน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 ออกมาดิ
เอ้ยมันหายไปไหนนะ
ปัก ปัก โหโคตรแรง เฮ้ยโหแวนเราคนเดียวเลย
ล่างเหรอ
อะไรนะ
มันอยู่ล่าง
เออมันอยู่ล่าง โอเคไม่กลับแล้วกัน ขออนุญาตออกเป็น เวทเลยละกันนะครับผม เวทเลยละกันออกเวท น่าจะแรงกว่าเยอะ แรงกว่ากันเยอะ
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี
แต่ Ming ต้องออก
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝง
รีอันติโอเค
จีบ หน่อย
ปล่อยไว้เนี่ยแหละ ไม่ตายหรอก Ming เวท
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปอยู่เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
ตาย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 
อุ้ยอันติไม่ทันเหมือนกัน
รู้ชะตากรรมที่
เสียฟิกเสียทั้งโอ้ มันโผล่มาจากไหนก้อนหมั่นไส้เขาไง เธอปล่อยให้นั่นเคลียร์ไปเฮ้ยได้ล่างนี่ตีล่างนี่อุ้ยจัดการแตกจัดการทางมันอะ กลาง
ยาก
กลางกลางเออมัน
อ่ะจริง เร็ว
กลางอันติอัน
เร็ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ติฟิกอันติเลยเคลียร์คลิป อันติอันติเคลียร์คลิป
Dominating.
ต้องเคลียร์ไปก่อนต้อง
ขนาด ยังไม่ตายเลย
จ่ายเคลียร์ไปก่อน โว้ยโว้ยทูเรน น่าเล่นมาก เดี๋ยวเขาอยู่กับเธอดีกว่า บนน่าจะเล่นได้อยู่มั้ง
ความสงบ
เธอ
เนี่ยแล้ว
คาดการ
มา อ้าวเขาฮิวเธอเหรอ
อืม
ก็ว่าอยู่ทำไมอันติแล้วมันเลื่อนไม่ลด โอ้ มานี่
มาค่ะยก
มาดิ สวย ตายแล้ว
เอา
เออแรงจริง พี่ป้อม พี่ป้อม
An enemy has been defeated.
ทูเรนห้าวทูเรนห้าว ตีป้อมตี
ไม่อยากที
ไม่อะไรนะ โอ้โหเอาแล้วตีเอาตายเอาตายนะ เอาตายนะ
อะไรอะ อ่อน
อ่อน อ่อนด้วยร้องอ่อนด้วย
ตามมาด้วยความโชคดี
เอาเลือกอ่ะ
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝงอยู่
เขาขโมยบูมันอยู่
ตายนะ
เอาอะไรมาตายเฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ อุ้ยมันหมดแล้วหมดแล้วเธอหมดแล้วอันติเลย โอ้โหไม่ทันละคุณยันติไม่ทันละไม่ทันละ
กดผิดเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยลิงไม่ทัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ไหนจ้าทุเรนโอเค
ช่วยเติมเต็มความสนุก
พี่ขอนะน้อง
ในชีวิตของข้าที
ไอ้เต้าเยอะ
ไอ้เต้ายอนสวยอันติเลย มาดิทุเรนอะ ทุเรนฟิก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาดิมาดิ เจอกับสมิงพายมาดิ ก็มาดิ ไอ้เต้ายอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เต้ายอนซิลไอ้เต้าซิลเอาไอ้เต้ายอนหน่อย ไม่ได้เรื่องเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงได้คิวเดอร์หรือเปล่าโอเค
An enemy has been defeated.
อุ้ยไอ้เต้ายอน ตายปะนะ
โอ๊ย
แล้วไม่กลับบ้านนะ
ก็คิดว่าจะไม่มีคนมา
คิดว่าจะไม่มีคนมา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันไส้ทูเลน
โอ๊ย
เอายอนไอ้เต้ายอน ตายแน่นอนเจอแวนซอยรวดขนาดนั้นมันอยู่พุ่มปะ คันนี้ไปไหนอะ ว่าแล้ว
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน
ความโชค ความโชคร้ายแฝง
ช่วยดู ซิล
เราจะ นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์ไปเถอะเออ
อยากวัดกับพลังเพื่อน เอ้ยนี่กระดันเก่งเหลือเกินอีคิวเดอร์เนี่ย ขอลองไปทดสอบสมรรถภาพในการยิงหน่อย
ในชีวิตข้าที
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยคิวเดอร์ล็อกหลบเหรอน้อง คิวเดอร์มันหลบเหรอเธอ โอ้ย ครึ่งหลอดดิน้อง เอาตาย
โจมตี
เอาตาย ลิงเพื่อนเฉยอะไรวะเนี่ย ไม่โดนไอ้เต้ายอน อุ้ยอุ้ยร้อนตีอยู่ร้อนตีอยู่แป๊บนึง โอ้ยก็อุ้ย อุ้ยอันตีไม่แรงเหรอนะ ซิลรอดอยู่
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยอะไร
โอ๊ย โอ๊ยมันจะจับเขาโอ๊ย
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวฮิวให้
กระทั่งความโชค
ปรับ เป็นไงเราเต็มหลอด ของเงียบเลย
โอ๊ย
อุ้ยเกือบโดนสวยอยู่สวยอยู่ ป้อมอยู่
Your team has destroyed a tower.
โชคร้าย
อยากยิง
ย้อน
จะตามมา
ใส่ยอน
นี่มันหน้าตา
ด้วยความโชค
อย่าเออหน้าตายมาก
จริง
ความโชคดีก็มีความโชคร้าย
ยอนอะ
ๆ
แฝง
สมควรเพื่อนมันบอกไอ้เต้าย้อน
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
โอ้ยมันจะมาจับมันจะมาจับ
เออประมาณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาดิ
โอ้ยเธอโอ้ย
เออไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ทำบอ
Ally has been defeated.
เอ ออุ้ย
ถูกโจมตี
อุ้ยหายครึ่งหลอดหายเลย ลิกเตอร์ไอ้อะไรลิกเตอร์หายเลย
กระทั่งความโชคดี
โอ้โหแล้วมันเสือกฟิกไปข้างหน้าไอ้นี่นี่
อยู่อะไรนะตั้งสามตัวนะ
โอ้ยิง300กว่าเลยเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ร้อยยิงคีป
Destroyed.
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชค
ตีดาเพิ่มอีกเหรอ อันติอันติอันติ
ความโชค
สวย
ความโชคร้าย
Has been defeated. Shut down.
ฝืนนะเนี่ยฝืนเล่นเอาคีปเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยมันมา
ปัก กิลเดอร์กิลเดอร์จะตาย ไม่ใช่อะไรวะไอ้ลิกเตอร์จะตายผู้ผิด
An enemy has been defeated.
ลิกเตอร์ตาย
เธอให้เขาปล่อยดาร์กเลนไหน
An ally has been defeated.
ปล่อย
บ้าง
เลนล่างครับแต่เธอตายเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้าโดนย้อนรุ่นหมดเลยเหรอ บาบอที่สุด
Your tower has been destroyed.
ลิกเตอร์รอดเฉย
ความขี้หลงขี้ลืม
อ้วนตายปะเนี่ย
เป็นนิสัยของข้า
เฮ้ยยอนมาดิ
ก็จะตายกันตอนเอาดาร์กแล้ว
มาดิยอนอุ้ยยอนจะตายเหมือนกันยอนจะตายเหมือนกัน <laughs> หนีไปแล้วยอนหนีไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิ
Your tower has been destroyed.
ตัวที่ไหนล่ะ
ถ้าเพเขาโกรธนะตอน
อ้าว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กดเฉย นั่นแหละปล่อยล่างดีแล้ว
ไป
เพื่อเติมเต็มความสนุก
ต้องแลกเลือด
ในชีวิตของข้าที
เฮ้ย
อยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่เดิมเนี่ย
มาดิกิลเดอร์ ขอแลกเลือดแล้วกันกิลเดอร์ตาย เออ
Has been defeated.
ไอ้บัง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 เออ บังสวยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นไอ้หนุ่มน้อย เดี๋ยวแลกเลือดกับมันให้
อ้อมหลังแน่เขาว่า
ไม่อ้อมไม่อ้อมมันอยู่บนมันไม่ได้อ้อมหรอก
คือมันตีป้อมแน่
มันอยู่บนจะดิ สวยดิ ปล่อยมา
ถอยอยู่แล้วจะตาย
ไม่ต้องกลับมาหิวให้
เอ้ยเหรอ
การคาดเดาอะไรบางอย่างจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อย
มันกลับมาแล้วยังไม่กลับมากัน จะตายแล้วอุ้ย
โอ้ยจะตายอีก
มา ได้หมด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 ทุเรียนมาดิทุเรียนอะมาดิ ก็มาดิครับใครจะตาย
ใครอะ
หิวให้หิวให้
อุ้ยบอบีก็ โอ้ย
มาดิ
โอ้ย
เออสวยสวยสวย จบได้นี่จบเลยจบเลย จบเลยจบเลยจบเลยเออเป็นไง เขาเก่งใช่ไหม
เขาเก่งเลยก็คือ
โอ้โห Ming มันเว้ยอย่างแรง นัดเดียวจอด
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.